สวัสดีครับ
พบกับน้องต้น
อ่าพบกับน้องต้นแห่งร้านบีบีกันนะครับร้านฟ้าบีบีกัน
แห่งร้าน ร้านฟ้าบีบีกันคู่แฝดพี่โหลยครับ วันนี้มาทำหน้าที่แทน พี่โหลยกำลังขายของอยู่ด้านหลังครับ วันนี้มาทำหน้าที่แทน วันนี้คุณต้นมีอะไรเข้ามาใหม่ครับ วันนี้
ก็มีปืนตัวใหม่หลายตัวเลยครับ มีหลายรุ่นหลายแบบมาก
อืม โอเค รุ่นแรกครับผม รุ่นไฮคาปาโกแมทของค่ายโตเกียวมารีครับ อ่าเปิดโชว์หน่อยครับ คุณต้น อ่า ตัวนี้เข้ามาห้าตัวนะครับ อ่า นี่โตเกียวมารุอิของงานญี่ปุ่น นี่
โอ้ตัวนี้สวยนะครับ น้ำหนักดีมาก จับถนัดมือ
เป็นงานญี่ปุ่นด้วยเป็นไง โอเค ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นครับคุณต้น ราคาอยู่ เจ็ดพันถ้วน
โอ้ราคาจับต้องได้นะครับ ไม่แพงไม่แพง
อืมเจ็ดพันถ้วนนะ โอเค อ่า รุ่นต่อไปคุณต้น มีรุ่นอะไรต่อครับ ถัดมา โอเค อ่า นี้ Pit Viper ครับ ของค่าย อี เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้เข้ามาเติมห้ากระบอกนะครับ เพราะว่าสินค้าหมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น pre-order สั่งเข้ามา ราคาอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย บาท นะครับ ใครตามหา Pit Viper นะครับ จอห์นวิกภาคสี่ก็มารับได้เลยนะครับ ราคาอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย อ่า โอเค ถัดมาจะเป็นตัว เอ็กซ์ ดี เอ็ม จะมีสองสีนะครับ สีดำและสีเงิน อ่า นี้เรา
ตัวนี้เป็น
สั่ง pre-order เข้ามานะครับ
สีเงินนะครับ
ก็จะมาแบบนี้เลย กล่องจะมีแค่นี้ เรียกว่าอะไรคุณต้น
ไม่รู้
<laughs> เอ็กซ์ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ดี เอ็ม โอเค อันนี้ เอ็กซ์ ดี เอ็ม นะครับ อันนี้สีเงิน อ่า สีเงินนะ นี่ครับ ดูดูงานหน่อย โอเค อีกด้านหนึ่งคุณต้น อ่า โอเค ตอนนี้ราคาอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท อ่า อันนี้มีตัวต่อแม็กให้ด้วย อ่า โอเค เก็บดีๆ เก็บก่อน อ่า เก็บแล้วขยับมาตรงนี้ก่อน อ่า โอเค ตอนนี้เป็น เอ็กซ์ ดี เอ็ม นะครับ ตัว Compact เนาะ สีดำนะครับ นี่ อันนี้สีดำ marking ครบนะครับ ตัวนี้ อ่า
สวย
สวยไหมครับ คุณต้น
ดอทดอทหน้าสวย
อ๋อ เป็นไง ราคาก่อนคุณต้นพูดมาแล้ว ราคาสีดำนะครับ โปรโมชั่นอยู่ ห้าพันสามร้อย บาท ห้าพันสามร้อย บาท อ่า โอเค ถัดมาจะเป็นรุ่น Glock สี่สิบสอง
เหมาะสำหรับผู้หญิง
อ่าไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ อ่า โอเค Glock สี่สิบสอง ของค่าย Umarex นะครับ วี เอฟ ซี โอเค เอาวางเลย อ่า เห็นเดี๋ยวแกะมา
ของขาดที่เกมเคมให้
อ่า เนี่ย ไอ้หลอยมึงเจอเจอเจอตัวทายตัวแทนแล้ว มีมีคู่แฝดคอยทำหน้าที่แทนแล้ว นะครับ อันนี้ก๊อกสี่สิบสองนะครับ ของค่าย Umarex นะครับ นี่ตัว marking เหมือนจริง อันนี้เห็น marking ไหมล่ะอ่าเช็ดน้ำมันหน่อยของใหม่แกะกล่องอ่า โอเคเนี่ย marking ก๊อกสี่สองนะครับเลยของ วี เอฟ ซี นะ Umarex ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ จาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันถ้วน ตัวนี้ราคาได้ เจ็ดพันถ้วน อ่า ราคา เจ็ดพันถ้วนมีสองกระบอกนะ มาเร็วไปเร็วครับตัวเนี้ยสี่สองเนี่ยหายาก แล้วก็มี ตัวนี้เข้ามาเติมแล้วนะครับ จะเป็น Six Six Steyr สามหกห้า นะครับ ตัวเล็กๆ ลูกค้าชอบนะครับ เข้ามาเติมสต็อกแล้ว เข้ามากี่ตัววะเนี่ยสามตัว อ่าโอเค นี่ Steyr นะครับ ตัวเล็กๆ ใครชอบเล็กๆนะครับ งานพรีเมียม ย่านหนึ่งคุณต้น ย่านหนึ่ง โอเค ตัวนี้เอ้ยอย่าเพิ่งดิยังไม่บอกราคาเลย <coughs> ตัวนี้ราคาอยู่เจ็ดพันเก้า
จะไปท่าเดียวแล้ว
โอเคเจ็ดพันเก้านะได้มาสองตัวเอ้ยได้มาสามตัว โอเค
บอกให้เร็วก็เร็วไง
รีบจัดกันนะครับ
อ่
เออ
ของดีมีน้อย
า นี่ อ่ายกมา แล้วก็มีโม่ โม่เมเจอร์สามเข้ามาเติมแล้วนะครับ วันนั้นพี่คนนั้นถามอยู่นี่
มีแค่ตัวเดียว
อ่าได้มาตัวเดียว
นะเขาไปหามาได้แค่ตัวเดียว
นี่ครับ โม่ เมเจอร์สามนะครับ ตัวนี้ได้มาแค่หนึ่งกระบอกเท่านั้นนะครับ
ใครที่จะเอาก็รีบๆเอา
ใครสนใจรีบมาเอานะครับ ราคาอยู่เจ็ดพันแปด
แค่ตัวเดียว
อ่า มีแค่ตัวเดียวเท่านั้น โดดๆเลย มาลูกโดดเลย ลูกโทนเลย
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ พี พี เค เข้ามาเติมอีกรอบหนึ่งแล้ว อ่า รอบที่แล้วหมดไปแล้วนะครับ หมดจริงๆ แบบมาแป๊บเดียวหมดปั๊บเลย อ่า รอบนี้มาเติมอีกสามตัวนะครับ เป็น พี พี เค เอส นะครับ ของค่าย Umarex นะครับ เป็น body โลหะนะตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่า body โลหะและ marking เหมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใครชอบเจมส์บอนด์ก็ตัวนี้เลยนะครับ ราคาโปรโมชั่น ก็อยู่แค่เจ็ดพันถ้วน นะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะ มาอีกสามตัวไม่มีแล้วนะ
อันนี้เป็นเหล็กใช่ไหมเหรอเป็นเหล็กหนักนะไม่ใช่พลาสติก
หมดแล้วเป็นโลหะไงเป็นโลหะไม่ใช่เป็นพลาสติกเหมือนพวกมารูชิน มารูอิไม่ใช่นะนี่เป็นเหล็กเลย
นี่ของอูมาเลตเลยใช่ป่ะ
ยิงดีมากด้วยวันนั้นลูกค้ายิงที่ซื้อกันส่วนใหญ่ยิงดีมากเลยครับ
สั้นๆนี้แต่แม่น
โอเค ถัดมาตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งไว้เป็น Makarov
สีดำ
สีดำ ลูกค้าถามกันมาเยอะมาก สีดำเมื่อไหร่มานะครับ อ่า มาแล้วสองตัวรีบมาเอา
มีอะไรให้ด้วยนะเอ
นะครับ มีมีท่อรีดกับเก็บเสียงให้ด้วยนะครับ สีดำ อ่า เปิดโชว์หน่อย อ่าตัวนี้ราคาอยู่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ Makarov สีดำนะมาพร้อมเก็บเสียงและท่อรีดนะครับใส่ท่อรีดกับเก็บเสียงตัวนี้ก็ความแรงจะเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคได้มาสองตัว แล้วก็รุ่นสุดท้าย เป็น เป็นอ่า Ruger Ruger ที่ลูกค้าตอนนั้นตามหาอยู่นะครับก็คือจะเป็นตัวสี่นิ้วสีดำ ครับสี่นิ้วสีดำมาเปิดออกมาครับสี่นิ้วสีดำนะครับได้มาสองตัว นะครับสี่นิ้วสีดำได้มาสองตัว เอ้ยได้มาสามตัวเลยนะครับราคาอยู่ ห้าพันห้าร้อย นะสีดำนะได้มาแค่สามตัวเท่านั้น
มีสี่ตัวครับ
อ่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นหกนิ้วสีเงิน
มีมี มีมีฉี่ตัวนะ
โอเค มึงมึงมึงเหมือนเลยตอนมาแรกๆเลยเหมือนกันเลยมึงมึงเนี่ย เหมือนเป๊ะเลยว่ะนะนะคู่แฝดจริงอ่านี้ไม่ใช่อันนี้ถัดมาอันนี้ไม่ใช่อ่าโอเคอันนี้อ่านั่นนะแปะอันนั้นโอเคมีฉี่ตัว เรียบร้อยเจอพี่ฟ้าขยี้เรียบร้อย
โอ้อันนี้สวย
สวยไหม โอเค อันนี้ Ruger หกนิ้วนะครับสีเงินนะครับโอเคแต่ตัวนี้แพงหน่อยนะตัวนี้ราคาอยู่ หกพันสามร้อย บาท หกพันสามร้อย นะสวยไหม
สวยสวย
เออโอเคถ้าสนใจมาที่ไหนต้น
มาร้านฟ้าบีบีกันที่เมกาสะพานเหล็กชั้นสองครับ
ชั้นสอง ชั้นสอง ห้อง บี สองสี่แปดนะครับก็ร้านตามนี้เลยไม่ใช่ชั้นนะชั้นสองโอเค ครับผม อ่ามีมีไลน์ มีไลน์มี Shopee กูว่ามั่วไปได้เลย มีไลน์มี YouTube นะครับมีเว็บไซต์นะครับก็เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวลงของให้ครับใช่ไหมอยู่อยู่อยู่ชั้นไหนนะ
ชั้นสอง
อ๋อชั้นสองนะโอเค โอเคคลิปนี้ไปก่อนเอาปิดคลิปหน่อย เอาปิดคลิปหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากจัดก็ เข้ามาจัดได้ครับที่เมกาสะพานเหล็กนะครับที่ร้านฟ้าบีบีกันนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ